คุยกับเขาทุกๆคนทุกๆข่าวสารนะครับของบ้านสิงห์หรือของคอนเสิร์ตที่จัดโดยพ่อเอกพ่อเด่นและก็ทีมงานของผู้จัดแต่ละคนนะครับ
ขอบคุณ 6,000 คนนะครับทางเพจนะครับ
พี่เบิ้ล ล็อกซี่มามากอยากได้ล็อกซี่มากนะครับหนุ่มกะลาโอ้โหตอนนี้บอกตรงๆเลยนะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผู้จัดแต่ละผู้จัดเนาะก็จะพยายามเลือกสรรแล้วก็คัดสรรสิ่งดีๆเพื่อตอบแทน FC นะครับที่กรุณาตอบแทนนะครับความรัก
เบิ้ลปทุมราชเดซี่
ความปรารถนาดี นะครับที่มีให้ต่อค่ายสิงห์แล้วก็ตัวศิลปินนะครับผม ใครที่ยังไม่มีบัตรออนไลน์นะครับผมพ่อเอกปักหมุดไว้ให้แล้ว
โป๊ป มีคนบอกว่ามี FC บอกว่าเอาโป๊ปด้วย
โป๊บด้วย ใครที่ยังไม่มีบัตรออนไลน์นะครับผมพ่อเอกปักหมุดไว้ให้แล้ว
โป๊ป มีคนบอกว่ามี FC บอกว่าเอาโป๊ปด้วย
โป๊บด้วย
พี่โป๊ปอ่ะ
บอกได้เลยครับว่าเป็นศิลปินที่สุดเซอร์ไพรส์มากเอกปักหมุดไว้ให้แล้ว
โป๊ป มีคนบอกว่ามี FC บอกว่าเอาโป๊ปด้วย
โป๊บด้วย
พี่โป๊ปอ่ะ
บอกได้เลยครับว่าเป็นศิลปินที่สุดเซอร์ไพรส์มากๆนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าไม่เซอร์
โป๊ป
ศิลปิน ถ้าศิลปินท่านเนี้ยอ่ะเดี๋ยวต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรปั๊บอย่างนี้ปั๊บอย่างนี้ว่าถ้าศิลปินท่านเนี้ยทุกคนบอกเลยว่า
มีเดอะสตาร์
ไม่ประทับใจนะพ่อเอกโอนเงินคืนให้เลย
อืม
เป็นไงครับ
กล้าพูดได้แค่นี้
ถ้าไม่ประทับใจพ่อเอกโอนเงินคืนเลยนะครับ 200 บาท
200 บาทสำหรับที่จะมาดูศิลปินรับเชิญบอกตรงๆนะว่าเอาแค่แบบว่าถ้าไม่พอใจหรือแบบพ่อเอกพ่อเด่นเลือกไม่ถูกใจโอนเงินคืนได้เลย
เสร็จหรือยังครับแม่ยังนะครับ
200 บาท
ยังเหรอ
เดี๋ยวน้องใกล้แล้วนะครับก้องห้วยไร่โตโน่โอ้โหเฮียเบิ้ล รู้สึกเฮียเบิ้ลนี่จะเยอะเหลือเกินอาจจะ โตโน่
โตโน่
โตโน่ก็มาแรงนะครับวันนี้โตโน่มาแรง
ครับ
นะครับ ตอนนี้ TikTok เท่าไหร่ละครับ
TikTok ไม่ถึง2
โตโน่โตโน่ก็มาแรงนะครับวันนี้โตโน่มาแรง
โตโน่ ครับ
นะครับ ตอนนี้ TikTok เท่าไหร่ละครับ
TikTok ไม่ถึง 2K
TikTok ไม่ถึง 2K เลยนะฮะเป็นไปได้ยังไง TikTok ไม่ถึง 2K
TikTok ปกติเยอะเนาะ
นะครับ ตอนนี้ TikTok เท่าไหร่ละครับ
TikTok ไม่ถึง 2K
TikTok ไม่ถึง 2K เลยนะฮะเป็นไปได้ยังไง TikTok ไม่ถึง 2K
TikTok ปกติเยอะเนาะ
TikTok ปกติต้องเป็นหมื่นนะฮะ
สงสัย TikTok มาทางเพจ
TikTok สงสัยมาทางเพจนะครับผม
ก้องห้วยไร่
พี่เวียก้องห้วยไร่นะครับผม
พี่เวียใช่พี่เวียด้วย
ถามกันมามากเดี๋ยวพ่อบอกนิดนึงก็คือว่าสำหรับตัว FC ที่โอนเงินเข้าไปแล้วนะครับในกลุ่มในกรอบเป็นตัวลิงก์ที่พ่อปักหมุดไว้ให้เนี่ยนะฮะในลิงก์ที่ปักหมุดไปให้แล้วแต่บางครั้งจะมีปัญหาว่าทางด้านแอดมินเนี่ยเขาไม่สามารถดึงได้เลยตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย
ยังไม่ได้ดึง
แอดมินเนี่ยเขาจะรอเป็นรอบนะครับอันนี้ไม่ต้องเสียใจหรือไม่ต้องเสีย
เสียแปงแกบอกว่าอะไรนะเสียแปงแกบอกว่าอะไรนะ
ความรู้สึก เสียแปงบอกว่า ชักช้าเสียแปงเนี่ยเป็นคนชักช้านะฮะแต่เขาบอกว่าชักช้าแต่เสีย
เสียแปงแกบอกว่าอะไรนะเสียแปงแกบอกว่าอะไรนะ
ความรู้สึก เสียแปงบอกว่าชักช้าเสียแปงเนี่ยเป็นคนชักช้านะฮะแต่เขาบอกว่าชักช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์
ถ้าสมมติเกิดว่าเสียแปงดึงไม่ทันช้าเสียแปงเนี่ยเป็นคนชักช้านะฮะแต่เขาบอกว่าชักช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์
ถ้าสมมติเกิดว่าเสียแปงดึงไม่ทัน เราไปทัวร์ลงเลยนะครับ เพราะว่าทีมงานเสี่ยแป๋งเป็นทีมงานที่ดึง stream live ให้พ่อเอกพ่อเด่นนะครับผมบอกได้เลย
แล้ววันพรุ่งนี้บอกหน่อยว่าเราจะต้องไปเจอกัน
วันพรุ่งนี้นะฮะ
ไปเจอกัน
บอกนิดนึงฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วย งานวันที่ 10 มีแถลงข่าวณสถานที่หนึ่งเสี่ยแป๋งปิดเป็นความลับอยู่นะฮะบอกได้เลยว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ยังไม่บอกใครเลยด้วย เพื่ออะไรรู้ไหมครับ PR โปรโมทงาน นะฮะ
พี่เอก
ครับผมสักครู่นะฮะ
สักครู่นะครับ
สักครู่นะคะ
พ่อเอกไปคุยงานแป๊บหนึ่งอยู่กับพ่อเด่นก่อนนะครับ
สักครู่นะคะ อันนี้ก็
ยังไม่แล้วเสร็จนะครับผม
ดู CNP ไปก่อนนะคะ
ดูอะไรอ่ะให้ดูอะไร
CNP นี่ไง
ให้ดูเซนพีไปก่อนละ
ใช่ค่ะ นี่ไงทักทายทีมงานก่อนก็ได้ค่ะ
พี่เอมีอะไรพูดไหม
ไม่มีครับรอดู
พี่เอบอกว่าพูดน้อยจะต่อยหนัก
ลองดูครับไปรอดู
พี่เอพูดไหม
ไม่มีครับรอดู
พี่เอบอกว่าพูดน้อยจะต่อยหนัก
ลองดูครับไปรอดู
พี่เอพูดไหม
ไม่มีครับรอดู
พี่เอบอกว่าพูดน้อยจะต่อยหนัก
ลองดูครับไปรอดู รอดู
พี่เอพูดไหม
ไม่มีครับรอดู
พี่เอบอกว่าพูดน้อยจะต่อยหนัก
ลองดูครับไปรอดู รอดู
พี่เอ ให้ดูเสียงพีไปก่อน
ลองดูครับไปรอดู รอดู
พี่เอ ให้ดูเสียงพีไปก่อน พี่เอ ให้ดูเสียงพีไปก่อน อุ้ยมีลูกอะไรก็ไม่รู้แวะ อุ้ยมีลูกอะไรก็ไม่รู้แวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ความลับความลับความลับ
นี่ไงแอบเห็นแล้ว
ไม่เห็นหรอก
อ่ะพี่ป๊อปค่ะ
เอาพี่ป๊อปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ป๊อปมาค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังจะไปออกกำลังกายครับ
พี่ป๊อปก็มาแล้วไปออกกำลังกายฟิตมากครับ
ค่ะ
หุ่นจะดีแล้วเนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ
ได้แล้วครับ
ใกล้แล้วนะครับอดใจรอแป๊บนึง
แล้วเราปิดไฟ เราปิดไฟได้ไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะแยงตา
เอาพ่อเอกไปเปิดไฟทำไมครับ ปิดตรงไหนฮะ
ปิดมันต้องไปปิดไฟตรงนั้นน่ะมันจะแยงตาน้องหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
เอาเราไปเปิด
สไลด์
สไลด์ลงมาแล้ว
สไลด์ลงมาค่ะ
สักครู่นะฮะจะปิดไฟ
เออปิดละแล้วก็สไลด์ขึ้นไป ก็รอนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ก็คืออุปกรณ์เราเสร็จแล้ว วันนี้ก็คือน้องทำงานทั้งวันเลยเนาะ ตอนนี้น้องทำงานทั้งวันเลยเราก็บอกตรงๆว่าน้องก็เหนื่อย
น้องก็เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยมากแต่เราเองก็แบบว่าอยากจะให้งานเราออกมาดีนะครับเพื่อตอบแทน FC นะครับที่รักแล้วก็ยอมเสียสละทั้งกำลังทรัพย์
ข้ามปีเลยอะเนาะ
เขาเรียกว่าเป็นคอนข้ามปี
อืม
ข้ามปีข้ามชาตินะครับผมก็เลยบอกได้เลยว่า
อืม
ตรงเนี้ยใคร ไม่ซื้อออนไลน์คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
มาแล้ว
มาแล้วยังเพิ่งให้ดูนะครับเอามาทางหาพ่อเอกหน่อย
มาแล้วนะครับน้องมาแล้วนะครับรีบเข้ามานะครับผม
น้องมาแล้วนะคะน้องมาแล้ว
มาแล้วเสร็จแล้วนะครับ ลูกๆเสร็จแล้วนะครับ
107 เซตนะครับผม
107 เซต
อันนี้เพิ่งได้แค่เซตแรกอะฮะ
107 เซต อันนี้เซตแรก
ระวังเมมเต็มนะครับมือถืออะ
หนูโอนซ้ำแต่ไม่เป็นไรครับพ่อระวังเมมเต็มนะฮะ
นะครับ
อันนี้ก็คือเราบอกได้เลยครับว่า
ชาร์จแบตให้พร้อมนะ
อืม
FC
คะ
สามารถแคปหน้าจอ
ชาร์จแบตได้พร้อมเลย สามารถแคป
เอาไปโปรโมทได้เลยเอาไปอินไปฟินกันได้เลยอ่ะเซต 2 มาแล้วครับผม
อืม ใช่ครับ โอ้โหเซตสองมาแล้วอ่ะ
มาแล้วค่ะ
ดีเดี๋ยวสามนิดนึงหนึ่งสอง
เอาไปโปรโมทได้เลยเอาไปอินไปฟินกันได้เลยอ่ะเซต 2 มาแล้วครับผม
อืม ใช่ครับ โอ้โหเซตสองมาแล้วอ่ะ
มาแล้วค่ะ
ดีเดี๋ยวสามนิดนึงหนึ่งสอง
เปิดตัวมาอยู่เปิดตัวไม่เปิดฝั่งนู้นออกมาอยู่
เออหนึ่งดีดีดี
ทำหน้าทะเลน
เออดีลูกเออเล่นกันหน่อยนุ๊กขันหน้าพี่แกล้งไปนิดนึงเออใจชุ่มเออดีลูกดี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 เออ เอาหนึ่งสองสามขี่หลัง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  ขี่หลังเบาๆหนึ่งสองสามมา ไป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  เอากรอบออกหนึ่งสองสามเอ้ย
อ่ะ
หนึ่งสองมาไปอันนี้ขี่หลังจริงๆใช่ไหมนี่หนึ่งสองสาม
อ่า ทีหลังเอาทีหลังจริงอ่ะ
เอาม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 าหนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสามมาไปอีกไปอีกอีกหนึ่งสองสามเออไปไปไปลูกไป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 เลยไปเลยออกจากเฟรมไปเลยลูกไปเลย
เอาเลยอ่ะ
อ่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
โอเคเออมา
อ่า
พอแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามมา
เฮ้ยให้ดูเลย
ยิ้มยิ้มหน่อยเออรอหนึ่งสองสามครับดีขึ้นตัวหนึ่งสองสามดีดีมองหน้ากันหน่อยหวานๆนิดนึงเออดีดีลูกดีดีดีเอาหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่ะไปพ่อ
บอกขอไปหวานๆบ้าง
อ่า
หวานน่ารักน่ารักนิดนึง
อ่า
เป็นไงครับโอ้เหนื่อย
มาดูพระเอกเหนื่อยแทนครับ
โอ้เหนื่อยค่ะเหนื่อยแทน
พระเหนื่อยเลย
เหนื่อยแทนครับแล้วลูกก็เหนื่อยด้วยนะครับผมปลายนอนปลายหอบแล้วตอนนี้ครับ
เหนื่อย เหนื่อย อืม เหนื่อย
พี่ปลายหายใจอย่างเงี้ย
โอ้ 8K แล้วนะครับมานะครับมา
ทำไม TikTok
พี่ปลาย
ต้องมานะครับ
น้อยจังคะ
ครับ
หืม
TikTok น้อยจังคะ
TikTok ไม่อยากดูใช่ไหมครับผม
สงสัยก็มันอยู่ทางนี้หมดเพราะว่าทางนี้จะชัดไง
ครับ ครับผม
อืม
ทางเพจจะชัดทาง TikTok ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ใช่
เอาไหม ถ้าเอาไปเออไม่พูดกันว่าไปวันไหน
พี่
เออ เออไม่ไปเอานะ
สักครู่นะครับมันจะมีช็อตใหม่
สักครู่นะคะ
มาแล้วนะครับ
อ๋อช็อตนี้น่ารักค่ะ
ดี ดีนิดนึงไปตรงนิดนึงดีดีหนึ่งสองสาม ดีหนึ่งสองสาม อ่ะภาพต่อไปเปลี่ยนหน่อยครับ
อ่ะถ้าต่อไปหาโค้ชเอก
ก็เดี๋ยวเราให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่หลายช็อตที่เราเตรียมไว้ประมาณ107ช็อตนะครับผมซึ่งตอนนี้ไปประมาณ
โอ้
แต่เป็น 60
แค่นี้ยังเหนื่อยแล้วอ่ะกี่ช็อตนะ
ใช่
10 10 13 14ช็อตแล้วนะครับเพราะว่ามันช็อตแต่ละช็อตมาเลยมาไปดูอุ้ยช็อตนี้
หรือเราจะพอ
อ่ะ
น่ารัก
ดีนึก
อุ้ยอุ้ยน่ารักค่ะ
ใกล้นิดนึงครับ
ดีมองหน้ากันนิดนึงมองหวานๆทีหนึ่งเยิ้มๆสวยอ่ะอย่าดุมากเบาๆดีจ้าดึงซับ ครับผมมาต่อไป
ครับผม อันนี้ไปช็อตที่ 16 17ตะกร้อ
ตอนนี้คือตากล้องเวียนหัวด้วยค่ะ
ใช่
เวียนหัวด้วย
หมุนไปหมุนมา
อุ้ย แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
ยืนคู่กัน
อุ้ย
ไม่ยืนคู่กันเลยยืนคู่กันเลย
ดูกันแล้วมาจากนี้เหรอ
อ่ะ
อ่า
ใช่
มาได้
มาแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไม่มันไม่ตรงเนี้ยเอามือแบบเนี้ยแหละเออ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอามือเอามาประกบกันนี้มาที่กล้องพี่ดิ
เอามือประกบ เออเอามือประกบ
ยาวมองไม่เห็นเอามาข้างๆพอมาข้างๆพอ ไม่เอาไปเอามือซ้ายลุกเอามือขวา
มันจะจับกล้อง
มาจับที่เลนมาจับขอบเลนเนี่ย ไอ้มันมีรูน้อยบอก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เป็นเลิฟหน่อย ผมชื่อ
หนึ่งสองสาม เอาแบบหน้ามองกันหน้านิ่งก็บอก
ทำได้
ยิ้มยิ้มดีหนึ่งสองสาม เอามือห่างกันนิดนึงห่างกันนิดนึงห่างนิดนึงขอบคุณครับหนึ่งสองสามดี จะหอมแก้มมาทีนึงว่าเกือบหอมแก้ม
เออ
พอเดี๋ยวเขากิ๊กกัน
เออ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยใกล้อ่ะใกล้ใกล้
จ้าอีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงเกือบแตะเกือบแตะอีกนิดนึง ไปพอแล้วพอแล้วเปลี่ยนให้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 แต่ว่าชอบคนนะ
เหนื่อย
เหนื่อยแทนค่ะ <laughs> เหนื่อยแทน
เหนื่อยแทน คือเหนื่อยแทน นะครับผม
เหนื่อย พี่ตาบอกเหนื่อยพี่ตาวันนี้
ตัวได้ดู
พี่นุ๊กเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยพี่นุ๊กบอกไม่เหนื่อย เอาเสียสวัสดีครับ
อุ้ยเสียมาครับผม
อ้าวเสียแปงมานะคะ
เสียมาเสียนะครับเสียมาแล้ว
เสียแปงมานะคะ
ที่รักทำไมมาช้าล่ะที่รักที่รัก
ทักทาย TikTok หน่อยค่ะ
ฮะ
หนึ่งสองสาม
เอาเหรอ
มาแล้ว
หนึ่งสองสามดีครับยิ้มนะหนึ่งสองสามงอหน่อยงอนหน่อยงอนงอนิดนึง
พรุ่งนี้แหละได้เจอ ใช่งานแต่ง
พามาดูน้องๆต่อนะคะ
ยกนิ้วก้อยยกนิ้วก้อยแบบดีกันนะดีกันนะ
ดีนะ แย่หน่อยน่ารักน่ารักดี
นั่นล่ะ อุ้ย
ยิ้มลูกยิ้มหนึ่งสองสาม
อ่ะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อืม
ไอ้กุ้งยังยิงลูก
นุกหันมาเกี่ยวก้อยกับปลายแบบว่าดีแล้วแต่หน้ายังบูด
โอ้ย
ดีกันแล้วแต่หน้ายังบูด
อ่ะ เอาดูก้อยมาเหมือนจะคืนดีกันแต่ยังไม่คืนดีเต็ม
เออคือ
อืม
เออแต่ก็ยังงอนอยู่เออ
งอนอยู่งอนอยู่งอนอยู่ ลูกงอนอยู่ลูกงอนอยู่ ไม่สนใจไปง้อหน่อยง้อหน่อย
งอนงอนงอน อ่า
ดูซับซับ ดูซับซับดูซับซับจ้าจ้าคืนดีแล้วยิ้มแต่หวานลูกหวานได้หวานลูกดีดูซับซับดูซับซับดูซับซับ
ยิ้มไปเลยสิ มดไตแล้วมดไตแล้ว
เบาได้เบาหนักแล้วจับนะยิ้ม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  อ่ะเปลี่ยนท่า
เอาที่ง่าย
นี้
นี่ไง
9.5K
เออยิ้มยิ้มยิ้มสวยดี
เอาสองคนนั่นน่ะ
อันนี้เขาจะเห็น
จ้ะ
สองคนนี้มาแอบอะไรกัน
คือเขา
หนึ่งสามยิ้มจ้า
อ่ะ
หนึ่งสองสามจ้ายิ้มมาปุ๊บปุ๊บเออดีหนึ่งสองสาม น่ารักหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งจุ๊บจี้นิดนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยิ้มมาหนึ่งสองหนึ่งสอง ไปลูก เออดูครับโอเค อ่ะ
เ
เปลี่ยนท่า
ช่วงเปลี่ยนท่ามาดู
เป็นท่ามาดู
คู่นี้นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ
โคจิ้นคู่ใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย
ฝันละ
ดอกไม้โคจิ้นคู่ใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย
ฝันละ
ดอกไม้ดอกไม้
เอาดอกไม้มาเลย
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้มาเลย ฝันร้ายว่างั้นใครบอกฝันร้ายฝันดี เที่ยวบอกฝันร้ายเสียแปงอ่ะ คือนั่นน่ะทำงานช่วยกันหน่อย
เออ เออ
มาค่ะเขามอบดอกไม้ด้วย
ดีวันนี้ดีค่ะใกล้กว่านี้นิดนึงใกล้กว่านี้นิดนึงใกล้กว่านี้นิดนึงเออหนึ่งสามหนึ่งสาม
ใกล้ๆหน่อย
เฮ้ยนุกมันเอาจริงนะนุกมันเอาจริงนะ
หนึ่งสามเออลุก ยังลูกยัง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 
ยัง
ยังเข้าไปอีกเข้าไปอีกนิดนึงยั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 ง
อีกนิดนึง เอาอีก เอาอีก นุกมันเอาจริงนะ
อีกอีกลูกอย่าไปกลัวลูกอย่าไปกลัวสู้สู้ลูกสู้สู้หนึ่งสองสามเออแป๊บนึงนะ
หันหน้ามา
อันนั้นนิดนึง
ใกล้อีกใกล้อีก
เออ
ใกล้อีก
หันหน้าพี่
ไปหันหน้าหาพี่ลุกเขยับเข้าไปใกล้ไปนิดนึงเออเกือบชนแก้มนิดนึงทีนึง
ใกล้อีก ลุกไปใกล้อีก
เออหนึ่งสาม โอเค
อืม
ฝากนะครับทีมงาน Love Story นะครับทีมงานอยู่ใช่ไหม
งุ้งแง
เออเงี้ยเงี้ยเออเงี้ยหนึ่งสามหนึ่งสาม
ก่อนที่จะไป Love Story สถานีต่อไปวาเลนไทน์ครับ
โอเคครับผม มา นั่ง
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 นั่ง ลุกนั่ง
นี่ตากล้องครับ
มา
นั่ง
เอานั่ง
นั่งคุกเข่าแล้วอ่ะ จ้า
นั่งคุกเข่าคนหนึ่ง
โอ้ยสวยเลย แต่ดูโอ้ใจเย็น
พี่นกทำอะไร
คนหนึ่งนั่งลงเลยแล้วคนหนึ่งคุกเข่า
เก็บผม คอตูม
โน
เอ๊ะพี่แต้มาเป็น costume เหรอเนี่ย
มา
costume คนใหม่นะคะอันนี้คือ
เก็บคอตูมนะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเข้ากล้องครับเข้า
costume คนใหม่
คอตูมตรงไหน
กล้องครับ
costume คนใหม่นะคะ
ฮะ คอตูมนะฮะ
อ่ะค่ะเออ เออ
ไป
ยิ้มยิ้มเออน่ารักจริงนิดหนึ่งหนึ่งสองสามงี้งี้หนึ่งสองสามครับหนึ่งสาม มองกล้องมานี่ทั้งคู่เลยยิ้มมาทั้งคู่พี่หนึ่งหนึ่งสามหัวชนกันนิดนึงเบาๆหนึ่งสองสามดีมากหนึ่งสองสามรับหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเคครับผมขอบคุณครับท่าต่อไปครับ
โอ้
หมดยัง
กี่ท่านะ
เกิน107แล้วมั้งคะเนี่ย
อะไรเอ๊ะกล่อมลูกเออลูกในท้องลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
โอ้ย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 เขามี
พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูกเออใครเป็นพ่อเนาะเออ
ยิ้ม
ใครเป็นพ่อ
ไปเป็นพ่อลูก
เออน่ารัก
สุดหล่อยิ้ม
สุดหล่อ
ดีลูกกินนมแม่เลยลูกกินนมแม่ลูกถงนมแม่ลูกถงนมแม่
กินไม่อั้นเลย
เออดูสักเออดูสัก
สุดหล่อยิ้ม
ดีลูกกินนมแม่เลยลูกกินนมแม่ลูกถงนมแม่ลูกถงนมแม่
กินไม่อั้นเลย
เออดูสักเออดูสักสบายแท้ดูแม่ลูกถงนมแม่ลูกถงนมแม่
กินไม่อั้นเลย
เออดูสักเออดูสักสบายแท้ดูสักเออโอ้ดูสักยิ้มนะ
โอ้สุดยอดโอ้
จ้าไปกลับไปนอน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  กลับไปนอนใช่ไหมง่วงแล้วใช่ไหม
ที่เขาขอนนตักรอบที่แล้ว นนตัก
งานตัดรถคู่นี้
รอบที่แล้ว
ก่อนไป
หอมแก้มหอมแก้ม
แต่คนดูเป็นหมื่น เหลือ300จากคนดูเป็นหมื่นแล้ว300คนดูเป็นหมื่นเหลือ300จากคนดูเป็นหมื่นแล้ว300
แต่ละช็อต ตายตายค่ะ FC ตายค่ะ
ไปแล้วช็อตตายตาย
ทำไมไปไม่เคยเห็นไปนอนตักสักครั้งเลย
รอบที่แล้วครับรอบที่แล้วใน Love Story ไง
อ่ะไปบองนุกดิบองนุกแค่ขี้หูแค่ขี้หูดูสิโอ้ยเล่นหูสิเออ ดูสิมีขนจมูกไหมนะหนึ่งสองสามสี่เออลูกเออดี
อย่าหอมพี่นุ๊ก อย่าหอมพี่
อ๋ออย่าหอมนะหอม
อย่าหอม
เอาหัวพิงสลับกันนี้เอาหัวซบเข้าไปหนึ่งหัวหนึ่งสองเออแค่นั้นพอหนึ่ง หนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่งสองหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
นั่งสวัสดีครับพี่บี
นั่งแบบนี้
พี่กัน
นั่ง
ใน costume ครับผม costume ใน cosmetic
โอเคครับชิดนิดนึงนะหนึ่งนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสามนี่นะ ทุกตัวนะครับพร้อมหนึ่งนะหนึ่งสองสามยิ้มดีจ้าหนึ่งสองหนึ่งสองสาม เอานะเต็มตัวนะหนึ่งสอง
ประมาณนี้
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เป็นเดี่ยว
เป็นเดี่ยวเนาะอ่ะโอเคครับอ่ะใครเดี่ยวก่อน ทุกคน โอเคมาเดี่ยว ทุกตัวก่อนนะ ดี
กล่องแค่ชัด
คือนี่ยัง อ๋อจ้ะไปจ้ะพอที่มาข้างหน้า เออ อีหนึ่งสองสาม อีหนึ่งสองสามมันต้องยกขึ้นมานิดนึงข้างล่างยกขึ้นมา
ถ้าอยู่ในกล่อง
อีหนึ่งสองสามอี หนึ่งสองสาม อีหนึ่งสองสาม โอเคครับผม
ก่อนไปเรียนแบบ happy ก่อน
โอเคบิดตัวนิดนึง อี หนึ่งสองสามยี่ หนึ่งสองสามยี่ อีหนึ่งสามยี่กดดังนิดนึงลูกหนึ่ง ดีดีหนึ่งสาม ดี บิดตัวขวาบิดตัวขวาหันหน้าทางซ้ายนิดนึง ไม่บิดบิดแค่นี้บิด บิดตัวทางนี้นิดนึงพอ เออวันนี้พอมาวันนี้ ดีหนึ่งสองสามดี รอรอดีดีดียิ้มยิ้มดี เปิดเสื้อเปิดเสื้อจับเสื้อนิดนึงจับเสื้อนิดนึงดีดีดี ดีครับดี โอเคพอครับ
เดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวครับเชิญครับ
ไป
ครับ
เดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวครับเชิญครับ
ไป
ใช่อยากได้คิวประมาณนี้
ได้
โอเค
ครับ